หนวดนะครับหนวดหมึกสายครับพี่น้องนะครับโอ้ยงามๆครับพี่น้องครับ ไหนมากนะครับ กรอบกรอบอีกแล้วบ้าง พี่น้องแซ่บขนาด นะครับ แม่นมันเหรอครับพี่น้อง เขากินข้าวเหนียวกับอันนี้บ่ <laughs> ข้าวเหนียวกับตำเลยบ่ครับ ตำหมึกสายสตอเลยบ่ ตามด้วยสตอครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผมวันนี้ก็พอกันเลยครับช่องฮ่องป่ง Channel นะครับ วันนี้ก็ได้เมนูมานะครับ ตำสตอ หมึกสายครับผมนะครับ วันนี้ก็เมนูเป็นแบบแซ่บๆเผ็ดๆอีกแล้วครับนะครับ สายตำสายเผ็ดมาทางนี้นะครับพี่น้องเด้อนะครับผมอ่ะ นะครับก่อนอื่นนะครับ ก่อนเราจะไป นะครับก่อนเราจะไปชมคลิปนะครับเนาะฝาก กดติดตามหรือว่ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ นะแซ่บๆแล้วครับพี่น้องนะครับ อ่ะซิมมันก่อนพี่น้องนะครับ สดน้ำมันก่อนนะเป็นไงรสชาตินะครับพี่น้อง ครับ อันนี้ก็พริกนะครับแดงๆนี่ก็ 50เม็ดนะครับพี่น้องนะครับ ช่วงนี้ใส่ได้หลายลดปริมาณลงหลายบ่ได้นะครับใส่แบบเผ็ดๆเลยพี่น้องนะครับ กินธรรมดาก่อนนะครับช่วงนี้นะครับเบาๆก่อนนะครับเบาๆลงมา50เม็ดนะครับแล้วกับถามว่าเผ็ดบ่กับพอได้ครับพี่น้องพอได้นะครับนะครับ อันนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับเนาะ อย่าว่ากันนะครับพี่น้อง <laughs> ข้าวเหนียวมานำนะครับกินข้าวเหนียวไปนำมันยังสิบ่แสบท้องนะครับผมอ่ะมานี่จัดเลยพี่น้องนะครับ กินแต่อาหารทะเลจำข้าวเหนียวมันก่อนไปยังไงนะครับใส่ข้าวเหนียวก่อนนะครับพี่น้อง ข้าวเหนียวมันหอม เป็นแต่เผ็ดใส่กันขนาดนั้นใส่มือนะครับเนาะ หมึกสายกับหมึกงามๆเลยครับพี่น้องนะครับหมึกมันนี่เขาก็ หนวดนะครับหนวดหมึกสายครับพี่น้องนะครับโอ้ยงามๆครับพี่น้องครับ ไหนมากนะครับ กรุบกรอบอีกหรือเปล่า พี่น้องแซ่บขนาดสตอนะครับเนาะช่วงนี้ก็สตอกำลัง งามนะครับสตอนะครับ มีสตอนะครับสตอ ผักเข้ากับมาเป็นสวนนะครับพี่น้องเด้อนะครับ ผักสลัดนะครับ แล้วก็ มะระขี้นกนะครับหมกแดง ผักนะครับ มาเป็นสวนเรื่องเพชรโบยานครับพี่น้อง <laughs> แซ่บพี่น้อง รสชาติจัดจ้านเลย สายตำ สายเผ็ด มาได้นะครับพี่น้องแซ่บแน่นอนอีหลี <laughs> ได้ใจครับ ช่วงนี้ กินเผ็ดเก่งนะพี่น้อง ใส่สตอไอ้ใส่รากขี้นกไปได้มั้ย มาแล้วอ่อนๆเลยพี่น้องหน่วยหน่อยอ่อน ผมลำไปแล้วกันเลย แซ่บได้มากครับ คำตัวคำเลย ใส่ข้าวเหนียวไปได้พี่น้องมันยังบ่แสบท้องนะแต่ว่า50เม็ดเนี่ย ง่ายๆครับ ถือว่าเบาๆพี่น้อง50เม็ดเนี่ยคือเบาๆครับ <laughs> อ่อนๆครับ <laughs> ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับเนาะ ครับก็ ยินดีต้อนรับนะครับเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับที่มารับชมเนาะนะครับทั้งในประเทศไทยและก็ต่างประเทศนะครับที่เขามารับชมกันนะครับยินดีต้อนรับนะครับเพื่อนเพื่อนนะครับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวมาให้กำลังใจเนี่ยนะครับ สายเผ็ดสายแซ่บอยู่ทั้งนี้ <laughs> นะครับ รสชาติเผ็ดๆเนี่ยมันจัดจ้านเลยพี่น้องสวงเลยนะครับ แม่นมันครับพี่น้อง เขากินข้าวเหนียวกับอันนี้อยู่บ่ <laughs> ข้าวเหนียวกับตำเลยบ่ครับ ตำหมึกสายสตอเลยบ่ ครับพี่น้องโอ้ยแดงจัดเลยครับ กรอบครับ ลวกมากเป็นนอกน้ำแข็งกรอบดีนะพี่น้อง เพื่อนๆนะครับเนาะที่เป็นห่วงใยเรื่องการกินเผ็ดนะครับเนาะ ขอบคุณนะครับเด้อนะครับที่เป็นห่วงนะครับเขาก็กินเผ็ดก็ มีพอกินได้ครับผมนะครับพอได้อยู่ฮะครับ แต่ก่อนก็กินเผ็ดบ่ค่อยได้ช่วงนี้ก็ เริ่ม กินได้หลายแล้วครับ <laughs> บ้านนี้ เมื่อก่อนกินนี่ ตำถั่วครับ บ่เผ็ดปานใดเลยพี่น้องเอ้ย ใส่พริกหลายยังบ่เผ็ดเนาะนะครับ สงสัยอันเริ่มชินแล้ว แต่ว่าเฮากับมีข้าวเหนียวนะครับมีน้อง มีข้าวเหนียวกันมาอยู่นะครับกินข้าวเหนียวเดี๋ยวเฮาก็สำรองไว้นะครับเนาะนะครับ แซ่บครับพี่น้อง หนวดมันงามนะพี่น้องหนวดสดๆเลยเนี่ยมันสดๆครับ หนวดมันก็กรอบกรอบ หนวดมัน เสียงนกขนาดนี้ครับ อยู่ทงเสียงนกดีดีครับ สุดยอดเลยครับ ทุกคนครับว่านะครับอย่าว่ากันเด้ออยู่ในช่วง กักตัวนะครับเนาะอยู่แถวทะเลครับพี่น้อง ก็เลยกินแต่แนวทะเลนะครับ <laughs> เพื่อนๆครับ หาแต่แนวทะเลมาให้กินนะพี่น้อง แนวมักคือกันเนาะ <laughs> ผักหลาย เราครับแบบ ใส่ข้าวเหนียวไปนำครับ ข้าวเหนียวไปนำมันจะบ่ แซ่บคือว่าครับ แต่ว่า ตัวนี้บ่เผ็ดปานใดเนาะครับเนาะพี่น้อง มีแนวเก็บเผ็ดอยู่ครับ เว้าเรื่องเผ็ดเนาะครับเนาะ ที่สำคัญผมก็มีข้าวเหนียวนะพี่น้องนะครับเฉลยให้ฟังเลยครับผมมีข้าวเหนียวแล้วก็ผมมีนมนะครับ ผมมีนมมากินอยู่ครับครับ กินแล้วเขาดื่มนมมานำมันเลยบ่แสบท้องนะครับพี่น้องนี่ครับ แซ่บนะพี่น้อง ตำหมึกสายนะ ผักหมดแล้ว ผักมาเป็นสวนน้ำมันก็เลยบ่เผ็ด <laughs> น้ำมันคักนะครับเนาะ แซ่บนะพี่น้องสตอ ไปถาดบ่ใหญ่ไปเลยครับ ตำถาดพอกินครับบ่ใหญ่นะครับ หนวดก็ใหญ่ไง สายแซ่บสายเผ็ดอยู่ทางนี้แหละครับพี่น้อง <laughs> สตอ สุดยอดเลยครับพี่น้อง แช่ตอไปแซ่บครับ เพิ่งเคยกินกันครับสตอหมึกสาย คือว่ากระถินบ้านเฮาครับ ว้าว มาละ แจกผักผมได้ กินไม่มากเบิดครับพี่น้องหนวด นั่งนี่พริก <laughs> แซ่บหลาย ความเผ็ดความแซ่บอยู่นี่แหละครับ นี่ก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กันนะครับเด้อนะครับพี่น้อง ท่านผู้ชมนะครับ พี่น้อง เผ็ดอยู่ครับหน่อยหนึงนะครับ คือถาดหน่อยวะเนาะ <laughs> นะครับ คือถ่ายพอดี ไก่กลางพี่น้อง เจ้าเหนียวครับ ลบถ่าย ก็สวงครับพี่น้องนะครับ เขาก็มี นี่นะครับเนาะนะครับมี ข้าวเหนียวมีนมอยู่แล้วนะพี่น้อง นมนะครับนมมากินน้ำนะครับเขาต้องกินนมน้ำนะครับ กินนม เพื่อสุขภาพครับพี่น้องนะครับ ขออยากกินนมครับพี่น้อง ขออนุญาตกินนมนะครับเด้อ บัดนี้คักพี่น้องนะครับฝาก ช่องนะครับเนาะนะครับ ช่อง hongpongchannel นะครับ ฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์สิ่งสำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเนาะนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติรับชมนะครับ เป็นไงกับพอกันคลิปหน้านะครับเนาะนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ พ่อเพชรครับวันนี้สบายๆนะครับเบาๆนะครับพี่น้อง <laughs> 50 เม็ดนะครับ สบาย สบายครับผม